ทำไมเธอไม่บอกฉัน ว่าพ่อไม่สบายอ่ะ
พ่อคุณก็ไม่ให้ฉันบอกคุณ เขากลัวคุณไม่สบายใจอะ
ถ้าเธอบอกฉันสักคำ เรื่องมันคงไม่เป็นแบบนี้อ่ะ
ฉันขอโทษฉันขอโทษ แต่ฉันอยากให้คุณรู้ไว้ ว่าพ่อคุณ เขารักคุณมาก
มันสายไปแล้ว พ่อจะไม่ได้ยินในสิ่งที่ฉันอยากจะพูดอีกแล้ว ถ้าเธอไม่ปิดบังเรื่องนี้ ฉันคงจะได้พูดมากกว่านี้
พอเหอะไอ้พล คุณนภีพรเขาเสียใจไม่ต่างจากแกหรอก
คุณประพล ฉันอยากให้คุณย้อนมองตัวเอง ดีกว่ามาโทษคนอื่นแบบนี้ พ่อคุณตาย คุณก็โทษคนอื่น คุณจะต้องสูญเสียอีกสักกี่คน คุณถึงจะสำนึก ฉันเข้าใจคุณดีนะ และฉันก็รู้ดีว่าฉันคงเปลี่ยนคุณไม่ได้ แต่เวลาเนี้ย ฉันอยากให้คุณคิดให้ดี ว่าคุณจะดีแต่โทษคนอื่น หรือคุณจะทำดีกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ก่อนที่คุณจะสูญเสียคนที่คุณรักไปอีกคน
ปาน
ฉันว่าแกไปดูคุณปานหน่อยดีกว่า
ฉันกลัว ว่าปานจะปฏิเสธฉัน แล้วทิ้งฉันไปอีกคน
ไอ้พล ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แกต้องผ่านมันไปให้ได้นะเว้ย ฉันจะอยู่ข้างๆแกเอง แกต้องเข้มแข็งไว้นะเว้ยไอ้พล
สิ่งของไม่มีชีวิตข้างในบุบสลายจน